ไม่มีค่าตอบแทนนะครับป่าชุมชนที่ทำมันก็ต้องเป็นพวกจิตอาสามาทำไม่มีนะจนกระทั่งปี 2510 เริ่มมีกระบวนการอบรม เริ่มมีคนมาดูงานตอนนั้นประธานคนแรกก็คือท่านดร.ประโยคแก้วประดิษฐ์ ท่านเป็นดรเนาะ เป็น10 กว่ารางวัล
So after the community has set up or registered as the community forest, no, officially, all of the members do this job voluntarily. So they are not being paid at all. The money come from when there's some visitor visit this community forest. That is when they gain some money from this community forest, no? And because of the voluntary but participatory management ร่วมกับการบริหารจัดการป่าชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ผมก็ เรียกว่าทำก็ทำมานานนะเริ่มเลยก็คือพอมีป่าชุมชนเนี่ยมันก็จะเกิด ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆการเล่นพื้นบ้านเพลงพื้นบ้านอะไรต่างๆพอเราเข้ามาอยู่ในจุดๆที่ว่าเราเป็นคนเล่นแสดงเพลงพื้นบ้านเนี่ยเราก็ เข้ามามีส่วนร่วมในป่าชุมชนเวลามีคนมาดูงานเขาก็อยากจะดูการเล่นพื้นบ้าน เราก็ นำมาเล่นให้เขาดู เสร็จแล้วเนี่ย เรานี่แหละครับมันก็เป็นจุดที่เราเริ่มเข้ามาอยู่ในป่าชุมชนเนี่ยแล้วก็มาเริ่มมาจริงๆนะประมาณ รวมเยาวชนรุ่นผมจริงๆก็ ปี 61ที่เข้ามา ไล่คนแต่ตอนนี้ก็ไปเรียนเกษตรเรียนอะไรก็แยกย้ายกันไปเวลามีงานก็กลับมารวม แบ่งกันมาใครว่างก็มา ใครไม่ว่างก็ไม่มา
So Kun Frame explained that his main role in this community forest is actually receiving the visitors, like support them receiving the visitors, plan out when the visitors like come to visit the community forest, no? And he also has the local knowledge of the traditional like songs and some like musical equipment that are local as well. So he through this youth participation
ปีได้นะคะ ก็มีส่วนร่วมคือผู้ชายทำอะไรผู้หญิงเราทำได้หมดเหมือนทุกอย่างค่ะ อย่างเช่นต้อนรับคณะกรรมการหรือว่าคณะที่มาศึกษาดูงานเข้า ชมสวนป่าด้านหลัง ของสวนป่าของที่ประชุมตรงนี้ แล้วก็มีการจัดประชุมนะคะ แล้วก็ช่วยดูแลทำรายงานเกี่ยวกับการจัดการ ป่าทุกอย่าง
So she said that as the women representative, they do everything same as what men do. Everything is the same. Mainly tasks is like participate in decision making and also
I'm Anas. I am curious about the women group and also the youth group, whether it already existed from the get-go or is it something recent? Because I want to know what motivated them to have the representatives in the management. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Great job Anas เขาถามค่ะเขาอยากทราบว่าผู้แทนของผู้หญิงค่ะแล้วก็การที่มีน้องเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะอยู่ๆทำไมถึงตัดสินใจว่าต้องมีผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วมทำไมถึงตัดสินใจว่าเยาวชนต้องมามีส่วนร่วมด้วยค่ะ ไหนอยากจะตอบคะ
จริงๆผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยคู่กันอยู่แล้ว โดยเฉพาะผู้ชายเข้าป่าผู้หญิงก็เข้าป่า เราทำงานกันร่วมแบบครอบครัว เมื่อใหม่ๆผู้ชายก็ทำหน้าที่ของผู้ชายไปลาดตระเวนทำแนวกันไฟ แล้วก็พอครั้งหลังสุดแล้วก็มีคนมาดูงานเยอะๆก็อยากจะมีของฝากมีของกินอะไรเงี้ยเพราะกลุ่มแม่บ้านของผู้ชายก็ไปตั้งกลุ่มกลุ่มข้าวเกรียบกลุ่มสมุนไพรกลุ่มของฝากต่างๆก็กลายเป็นเชื่อมรอยกันมาตลอดแล้วก็มีการแสดงรำเยยซึ่งเป็นวัฒนธรรมของตำบลเราก็ฝึกกันมาฝึกใหญ่ๆเป็นผู้นำก่อน แล้วก็เด็กๆก็ตามเข้ามา
ตัวรายได้ที่ได้จากcommunity forest หรือป่าชุมชนนี้อะค่ะเรามีการบริหารจัดการยังไงบ้างเราได้รายได้มาจากตรงไหนบ้างคะ
อย่างที่พูดทีแรกว่าเราทำงานด้วยความอาสาอาสานี่หมายถึงว่า สมัครใจมาทำเนาะ จึงไม่มีงบประมาณ พอไม่มีงบประมาณไม่เราห่อข้าวไปกินกันเอง แล้วก็เติมน้ำมันรถเครื่องไปดูกันเองแล้วก็เอง แล้วหลังสุดก็ได้จากรางวัล ที่เราไปชนะเลิศมาแม้แต่อาคารหลังนี้ก็ได้มาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในเวลาประมาณเราก็สร้างแล้วก็รถอีแตนสองคันเราก็ได้จากรางวัลเอาเงินมาซื้อ จริงๆเราไม่มีงบประมาณรัฐบาล
ผู้หญิงก็สามารถออกความคิดเห็นได้ทุกคนมีความคิดเห็นก็แสดงออกมาได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหรือจะถูกเราสามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้เหมือนกันทุกคนค่ะ
การตัดสินใจสุดท้ายมาจากที่ไหนคะ
สมมติว่าเป็นการลงมติค่ะ
มีกฎกติกาเอาไว้กำกับในป่าแต่ละป่า พวกเราเองก็มีอยู่10ข้อครับซึ่งเป็นกฎกติกาของป่าเรา เช่นห้ามขุดบึ้งห้ามตีผึ้งห้ามขุดแย้ห้ามบุกรุกห้ามตัดไม้ มีกฎอยู่ แล้วก็กฎนี้ก็จะแปะอยู่ทั่วไป จะมีป้ายอยู่ในป่า นี่คือกฎกติกา ส่วน ผลประโยชน์ที่จะได้รับเนาะก็ว่าแบ่งปัน
Okay, so I think now let's enjoy the coffee break for 10 minutes, no? And then please also ensure that you use the restroom before. We will take another an hour, no? Traveling to the site until we come back, it will be like around 1 hour. So please be prepare yourself and then we will get onto that truck. Okay? Okay, thank you very much. Can we say thank you in Thai to them first? One, two, three. ขอบคุณค่ะ Please enjoy yourself เนาะเมื่อกี้เพชรแปลของเจ้านาย
อ่ะ พูดหน่อยประชาสัมพันธ์ present เลย present เลย
อันนี้มาจากรีคอมนะคะ พาคณะมาศึกษาดูงานนะคะที่นี่ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเรากลับบ้านกับใคร
ต้องไปกับเขาด้วยตาขึ้นไปไหมนะ
เหรอ เอาเหรอ
ตาขึ้นไป
ไปคันนี้เหรอ อ๋อ เออ เออ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่า เอาเข้ายัง หากล้องไม่เจอ เออหากล้องไม่เจอด้วยดิ อ่ะ ไหนละกล้องที่อยู่ตรงไหน
Can we have someone here ตามตรงนี้ได้นะคะ Can maybe
อ๋อนี่ก็เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราเอากล้องแล้วก็ไอ้นะให้เขา
เออเออเออหากล้องไม่เจอ
มามามา
เดี๋ยวให้ต่อวิ่งเข้าไปหน่อยได้ไหม ฮะให้ต่อวิ่งเข้าไปหน่อยได้ไหม
สองสาม
นะ ให้ต่อวิ่งเข้าไปหน่อย
ไปไปไป
Okay, this one. One, two, three.
ขอบคุณค่ะ together โอเคเดี๋ยว
One video, okay, one video.
นะคะหรือว่าจะชูมือก็ได้นะคะหนึ่งสองสาม one two three.
ว้าวแจ๋ว
อ๋อพี่ๆเข้ามาถ่ายด้วยไหมคะ
ไปดิปุ้ยกันไป
Okay, one, two, three. Okay, one, two, three.
เข้าไหมคะพี่
เรียบร้อยครับ โอเคครับ
หนึ่งสองสาม one two three.
กดไลค์กดไลค์
Do like this, thumb up, thumb up.
Thumb up.
Thumb up.
Okay, one, two, three. Okay, I gonna take a video from left to right. เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอจากซ้ายไปขวานะครับ ไปทางนี้ทางนี้
We just have to stay like this or we have to do something?
And
Slow. Like from this. Slow,
Okay. Three, two, one, go.
I think it's better.
โอเคครับ
2,084 ไร่อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นป่าที่แตกจากตอไม้เองไม่ใช่ป่าปลูกป่าที่แตกแต่ว่า50กว่าปีเลยครับ
So he mentioned that the road that we took just now is the road that divide between left side and right side. On the right side is the community forest. On the left side, it's the private land. In the past, it used to be the same area, but they be able to reclaim.
มีภาพเนาะต้องพรกบาทกี่พันกรัมกรัมละ5 บาท ปีหนึ่งมหาลัยเคยมาสำรวจ เราเคยได้จากป่าชุมชนปีละ5 ล้าน อันนั้นงบที่ชาวบ้านได้รับประโยชน์ ซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งที่เราก็จะได้รับ เพราะเราก็เก็บเองกินเองได้เก็บขายได้ เป็นป่ามีแค่มีป่าอย่างเดียวนะจริงๆเราอยู่รอด
He highlighted that in this community forest, the community forest committee, they don't need the money, but the community members, they need the money. So if this community forest is grown sustainably and healthy, the community forest in
ขอบคุณครับ
อันนี้อาจจะถึงที่สวงหรือคุณเฟรมตอบก็ได้ค่ะ เราห้ามตัดไม้ Not processed, like the fresh mushroom.
มันจึงกลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไงซูเปอร์มาร์เก็ต
How many off-taker that they have right now?
มีหลายเจ้าไหมคะมีกี่เจ้าที่เข้ามารับซื้ออะค่ะ
นับไม่ถ้วนนะครับว่าในเนี้ยก็คือนะยังงานปิดทองเลยครับใบวัว
Multiple. It's like the festival here when they come. So all the community member will come here, collect the mushroom and sell it.
We just have to stay like this or we have to do something?
And Okay.
Slow. Like from this. Slow.
Three, two, one, go.
I think it's better.
โอเคครับ
ต้องพามานอนนี่แล้วพาไป
ขอบคุณครับ
อันนี้อาจจะถึงที่สวงหรือคุณเฟรมตอบก็ได้ค่ะ เราห้ามตัด
Or the training, something like that. I guess give me the detail for that. Yeah.
Sure.
Speak ไทยก็ได้นี่
ที่เราไป
พูดไทยก็ได้นี่
เราไปทำอะไรบ้างคะ เราสอนอะไรบ้าง ให้เขาทำกิจกรรมอะไรบ้าง
เราพาเด็กตั้งแต่อนุบาล 2 ขวบ 3 ขวบเข้ามาเล่นในป่า พอเด็กคุ้นแล้วก็ระวังมากเลย เพราะเด็กสมัยนี้เรียนหมด เรียนหมดเลยแต่จบอย่างกับเจ้าเฟรมน่ะไปปี 4 แหละ คือไอ้ที่ไปก็ไป ถ้าเหลืออยู่ก็ทำอยู่ ทีนี้ไอ้ที่ไปแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็กลับได้นี่ เวลาเขามี เพราะเขารู้ตั้งเบื้องต้นนี่มันเขามีความรู้อยู่ พอเรามีงานปั๊บเราเรียกปั๊บเขามาเลย
แล้วเวลาเราไปที่โรงเรียนเราทำอะไร
เออไปเลยจะมีทางหน่วยงานทุกหน่วยนะแม้แต่รัฐมนตรีมาปั๊บเนี่ยเราพาเข้าโรงเรียนเลย พาไปแล้วก็ไปเอาเด็กอบรม อบรมเรื่องขยะ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องทำเราทำอบรมหมด เรื่องสมุนไพรเรื่องอะไรเรา
เรามีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำไหม
ก็จะมีปลูก